JCB ปฐมบทของงานก่อสร้างที่อยู่คู่โลกมานานกว่า แปดสิบ ปี นับตั้งแต่คริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า ถึงคริสต์ศักราช สองพันยี่สิบห้า
แบรนด์ระดับโลกสัญชาติอังกฤษ วันนี้เราพร้อมให้บริการท่านในทุกมิติ ขับเคลื่อนโดยบริษัทมิตรแท้เอ็นจิเนียริ่ง จำกัด ตัวแทนจำหน่าย JCB อย่างเป็นทางการ
ถ้าคุณคิดต่าง โอกาสจะเป็นของคุณ
บริษัทมิตรแท้เอ็นจิเนียริ่งเราพร้อมที่จะดูแลคุณในทุกมิติ เครื่องจักรกล JCB คือแรงขับเคลื่อนที่จะนำองค์กรท่านไปสู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่
พร้อมขับเคลื่อนทุกรุ่นแล้ววันนี้ได้แก่ รถตักหน้าขุดหลัง รุ่น สอง DX สาม CXPLUS สาม CXPRO รถตัก SkidSteerLoader รุ่น หนึ่งสามสาม HD หนึ่งห้าห้า HD รถขุดขนาดเล็กรุ่น สามห้า แซด หนึ่ง ห้าสิบ แซด หนึ่ง แปดสิบเอ็น เอ็กซ์ ที รถขูดขนาดใหญ่รุ่น หนึ่งสี่ศูนย์ NXT สองหนึ่งห้า แอล ซี สามสี่ห้า แอล ซี รถบดอัดสั่นสะเทือนรุ่น หนึ่งหนึ่งหก ดี รถตักล้อยางอเนกประสงค์รุ่น สี่สี่ห้า แซด เอ็กซ์ รถตักอเนกประสงค์ โหลดเดอร์อ ห้าสามศูนย์เจ็ดสิบ ห้าสี่ศูนย์เจ็ดสิบ และ ห้าสามศูนย์ หนึ่งหนึ่งศูนย์ ข้อเสนอสุดพิเศษ ดาวน์ต่ำเริ่มต้นที่ สิบเปอร์เซ็นต์ผ่อนนานสูงสุด ตอบโจทย์ทุกข้อเสนอของท่าน เพียงแค่ทักเรามา
เครื่องจักรคือหัวใจของงานก่อสร้าง ให้ JCB มิตรแท้ Engineering เป็นส่วนหนึ่งในธุรกิจของคุณ โทร ศูนย์ เก้า สาม เจ็ด แปด สอง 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 สาม เก้า
ผมกล้า JCB พร้อมบริการในทุกมิติ สิ่งที่ผมให้มากกว่าคือ ผมบริการด้วยหัวใจที่ไม่ธรรมดา โทรติดต่อได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ